สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับ Creamy อีกแล้วนะคะ วันนี้ครีมจะมีสูตรลับสูตรเด็ดในการดูแลผิวหน้า ดูแลผิว แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้ครีมอยากจะมาแนะนำครีมบำรุงผิวหน้านะคะ เน้นในเรื่องของรอยหมองคล้ำ รอยดำ รอยสิวนะคะ ทำให้ผิวหน้าชุ่มชื่นกระชับรูขุมขน ช่วยชะลอวัยลดอายุผิวค่ะเพื่อนๆสำหรับสูตรนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูส่วนผสมและวิธีการทำ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาด คลิปใหม่ๆ และก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ส่วนผสมของเราก็จะมีขมิ้นนะคะ อันนี้คือขมิ้นสดที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือที่เราฝนเรียบร้อยนะคะ ตัววิตามินอีค่ะ หนึ่งแคปซูลนะคะ แล้วก็ตัวเจลว่านหางจระเข้นะคะ เดี๋ยวเรามากรองเอาเฉพาะตัว น้ำขมิ้นนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามากรองเอาน้ำขมิ้นนะคะเพื่อนๆ น้ำขมิ้นนี้เราจะใช้ประมาณ สองช้อนชาหรือสาม เดี๋ยวเราดูที่เนื้อครีมอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆว่าเนื้อครีมมีความเข้มข้นขนาดไหนหรือว่ามันหนืดเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือน้ำขมิ้นที่เราฝนเรียบร้อยนะคะ แล้วเรากรองเอาแต่น้ำขมิ้น ตัวนี้ก็คือวิตามินอีนะคะ ตัวเจลว่านหางจระเข้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่เจลไปเลยนะคะเพื่อนๆ สามช้อนนะคะ แล้วก็ใส่ตัวน้ำขมิ้นนะคะ เราจะใส่ลงไปก่อนสักหนึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยๆเติมนะคะ ถ้ามันหนืดเกินไปเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มนะคะ บางทีส่วนผสมมันอาจจะไม่ตายตัวนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะใส่ตัววิตามินอีนะคะ เราจะใช้แค่หนึ่งแคปซูลนะคะเพื่อนๆ คนส่วนผสมทั้งสามอย่างให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ ส่วนผสมทั้งสามอย่างเริ่มเข้ากันแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่กระปุกเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีขมิ้นที่เป็นผงก็สามารถใช้ได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปทาดูเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วิธีทำของเราก็ง่ายมากนะคะ ส่วนผสมของเรามีแค่สามอย่างนะคะ วันนี้ แต่สามอย่างนี้อุดมไปด้วยการรักษาผิวหน้าของเรา ฝ้ากระจุดด่างดำ ทำให้ผิวหน้าเรานุ่มชุ่มชื่น ช่วยชะลอวัย ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวนะคะ เพื่อนๆค่ะ แต่ละส่วนผสมนั้นดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาทากันเลยนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ สีสวยน่าทานมากเลย นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ สีเหลืองเลยนะคะ ผมจะให้เพื่อนๆดูนี่นะคะ จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราแต้มลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ จะเห็นเลยว่าแบบว่าสีแบบ เหลืองแบบสีขมิ้นนะคะ เพื่อนๆ หอมน่าทานแบบถ้าเป็นขนมเป็นเยลลี่แบบ น่าอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทากันเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณจะทามือให้ดูก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆท่านไหนอยากลองดูก็เทสดูก่อนก็ได้นะคะ เทสกับมือเราก่อนเห็นไหมคะ ข้างนี้จะมีความแบบชุ่มชื่นมีความฉ่ำนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทาหน้ากันเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะครีมทาครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนลองทำแล้ว อย่าลืมแชร์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ มาแชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟังได้ค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครทำสูตรไหนไปแล้ว แล้วผลที่ได้เป็นยังไงบ้าง เขียนมาแชร์เล่าสู่กันฟังได้ค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ